ม ไอ้เหี้ยกูเข้าเกมตั้งนาน แม่ง มีสามคนเหรอ
อะโหลอะโหล test test
อืม
ได้แล้ว
อ่ะ พูดใหม่สิ
โอ้มีสามคน
พี่โฟก
คุณขอขอคำพูดให้พูดหน่อย
เอ่อ ขอเสียงเพลงขึ้นนะครับ ขอเสียงดนตรีขึ้น
อ่า เพลงฉ่อยมันดีกว่าร็อกยังไง
ได้ นั่นแหละ อะไรวะ เอ่อ เป็นตัวนี้หึโอ้โห เสียงเบาจัง
ตึ้งตึ้งตึ้ง
เอ้ยเหี้ยแล้วกูแชร์อะไรให้คนเขาดูกันเนี่ย
มาแล้ว
มาดิ
ไม่เห็นไปหน้าวาโลเลย
วุ้นอยากมาร่วมด้วยเปล่า
อะไรพี่
ร่วมวอร์มมือเลือกเลยจะอยู่ฝั่งไหน
พี่ฟุกคนเดียวไป พี่ฟุกคนเดียว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ใช่พี่ ถ้าดูจากฝีมือแล้ว
บุ๊กพร้อมยังอ่ะบุ๊กพร้อมยัง
บุ๊กยังไม่พร้อม แต่ก็กดเลยก็ได้
บุ๊ก
เพราะว่าตอนนี้มันไป stream หน้าโอ
บุ๊กเซต stream อยู่
บี เอส หาพ่อเบื่อเลย
แล้วมันจะถึงหน้า โอ บี เอส ทำไม
นั่นน่ะสิ
ไม่ก็ โอ บี เอส มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนหัวแม่น้ำอ่ะ
กูจะ stream วาโลไม่ใช่
เออหัวแม่น้ำด้วย
โอ บี เอส ไอ้เหี้ย
แม่น้ำหัวหู
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยมึงโง่ปะเนี่ย
<laughs> กูเหรอ
มึง stream ใน YouTube ใช่ไหม
เออ
ต้องให้กูบอกมึงปะเนี่ย แต่กูเลือกตัวก่อน
ไม่เนี่ยพอกดวาโลแล้วมันเข้าหน้า stream อ่ะ
พอกด Valo แล้วมันเข้าหน้า stream
หมายถึงว่าแอป stream อ่ะ โปรแกรม stream อ่ะ
โอ บี เอส อ่ะนะ
เออ มันไม่ได้ออกเป็นวาโลให้กูอ่ะ
เดี๋ยวเรากูเข้าโอ
เออได้เหี้ย
บี เอส ก่อน
They think I'm an old dog?
ตั้งค่า
I'll show 'em just how many tricks I know.
stream เนี่ยมันจะมีบริการเนี่ย มึงกดคำว่าบริการอ่ะ มันมี YouTube ให้มึงให้ให้เชื่อมเซิร์ฟเวอร์เข้ากับ YouTube เว้ยที่มึงเคยทำ
แป๊บนึง
แล้วมึงก็เลือกหน้าจอทีนี้มึงก็ปิดกดอ่ะ มึงกดปิดอ่ะ
Okay, kids, we've got company.
เนี่ยมันจะมีไอไอไอ
Pretend you all get along.
ช่องสี่เหลี่ยมที่สองเนี่ย เวลา stream ให้มึงให้มึงเลือก เลือกหน้าวาโล
มาครับมาครับ
เลือกแล้วขึ้นหน้า stream เลยเอาไว้ก่อนเหี้ยอ้าวเหี้ย เฮ้ย
โอ้โห
เหี้ยเหี้ยนี่เอาจริงนี่หว่า
โอเลเตอร์เลยเหรอ
Together.
หรือว่ามา test ข่าวเลย
จริงเหี้ยอะไรบุ๊ก กดออฟเท่ากับเอาจริงเหรอ
ชิบหายแล้ว
บุ๊กพี่ฟุกอยู่นี่ เห็นแล้วใช่ไหม
Enemy mid.
เขาเขาขยับไปตรงกลางแล้ว
กูมีแต่กูเอาคลาสสิกมาไอสัตว์ โอ้ยวุ้นเอ้ย
ร้อยยี่สิบบุ๊กร้อยยี่สิบ
กูยิงไปยี่สิบหก เหลือสี่
เหลือสี่
เอ้า
Eddie.
โอ้โหแล้วเหลือสี่ จิตใจ โอเคบุ๊กเจอละ
Here.
เอ้ยเจอได้ไงวะ อุ้ย
I am sorry, we
ถ้ากูไม่เปิดแมปก็ไม่รู้หรอก
พี่ฟุกย่อโชคดีเลย
เออ ย่อทำไมวะ
Focus now. Eyes off me.
เจอพี่ได้ไงวะ
พี่ฟุกอยู่หน้ากูบุ๊ก เฮ้ย <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้สวย
โอ้โห จอมึงก็คือตายไปเลยใช่ไหมล่ะจอกูเหมือนกัน
In we go.
เนี่ยกูช้าดูดิปิงกูเก้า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 อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้โห
That's our best.
อุตส่าห์ย่อ
โอ้โหพี่ฟุกแม่ง สวยวุ้น
เฮ้ยกระโดดทำไมวะ
Quick go.
เฮ้ยกูโหดจังวะ
Watch and learn.
ไอ้เหี้ยสี่ประตูต่อสองอ่ะ
กระโดดทำไม
นี่ วาย พี
โอ้โห
วาย พี
Time for a protein shake.
ตัวพีค
This ain't what they signed up for.
ให้วิ่งเอาฟันให้ด้วยวะ
Enemy mid.
โอ้ย
You find peace.
นึกว่าวุ้นจะโผล่ก่อน
Who will I spot first?
ไม่โผล่พี่ เอาไปเลยเต้า
โอ้ยสู้ไม่ไหววะ
พี่ฟุกอยู่ขวาบุ๊ก จะจะเจอกูจะเจอซ้ายก่อน
It's a shame you had to die, but
เย็ดเคนี่มันแท็กติกระดับโลก
ใครฆ่าเยอะสุดตอนหน้าอยู่คนเดียว
เฮียสู้ไม่ไหว
หมายถึงว่าทีมบุ๊กอะใครฆ่าเยอะสุด
เอาก็พี่ฟุกก็ดิตอนนี้พี่ฟุกก็ยังหกอยู่
ใครฆ่าเยอะสุดตาทีมกูทีมมึงกับกูอะ
เละไอ้เหี้ย
วุ้นกูยิงเยอะมาก ร้อยยี่สิบอะมึงแค่เอามีดไปตะกี้ก็ตายแล้วโอ้
<laughs> กูยิงไปสี่สิบร้อยยี่สิบพ่อมึงอะ
Safety's off.
สวย
วุ้นเจ็บมากวุ้น
เท่าไหร่
สามสิบสี่
โอ้เจ็บ
You know what to do.
เจ็บมากเจ็บสุดๆไอ้เหี้ย
สวย
มึงเห็นใช่ไหมวุ้น
ไม่เห็นแต่แต่ เห็นกระสุนปืนพิธีกระสุน
Right here.
นี่
โอ้โห
นี่รอเป้า
I'm not cleaning this up.
<laughs>
แต่พี่ไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
เฮ้ยกูต้องตายเยอะๆแล้วว่ะไม่อยากอยู่คนเดียว <chuckles>
วายพีเขาวายพีเลยกู
ทำไรครับ
เออแซมมาเร็ว มามาเข้าเกมเพื่อน
เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงเข้าวะ
มึงเปิด โอ บีเอส
Bonne chance, mon ami.
ไงเพื่อน
ไม่ใช่ไอแซมเข้าเกมอ่ะไม่ใช่เข้า
ใช่
Discord อ่ะ
แต่มันยังไม่เข้ามานี่
บุ๊กร้อยห้าสิบ
โอ้โห
สวย
ร้อยสิบพ่อเหมือนมันก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
Together.
ไม่คือกูยิงไม่โดนไง
โอ้โหไอ้วุ้น
สวย เอ้ยกูไม่อยากอยู่คนเดียวพวกมึง <chuckles> ยิงเยอะๆดิ
ไอ้แซมมาแล้วไง
โอ้ยมา
วุ้นด้วย
สวย
โอ้โห
เฮ้ยสี่ตัวไอ้บุ๊กสี่ตัวแล้ว
มึงหก
เอา เอาจบเกมแล้วเหรอ
จบแล้ว
<laughs>
ชิบหายละกูจะศูนย์สิบปะเนี่ย เอ้ยแซมนี่ไงก็สองสองนี่ไง
จะเปิดไปแต่พี่อะไรกูก็บอกว่าแซมมาแล้ว
เปิดไปในเกม เปิดไปในเกมทำไม
เปิดมาในเกมเหรอ โละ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  เออ
เอ้าทำไมพี่ไม่เห็นแซมอ่ะ
เออ เออ เอาไม่ V มันมีตัว
พี่ไม่เห็นแซมในเกมอ่ะ
V กับตัวอะไรนะ
อ้าว
ก็นี่ไงก็เข้ามาแล้วพี่
ไม่หมายถึงว่าแบบ มันเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เปิดใช้งานโหมด stream
เนี่ยดูดิดูพี่เห็นแซมเป็นเนี่ย เนี่ย แซมเป็นใครก็ไม่รู้
เอเจนต์ลับ
เออเป็นเอเจนต์ลับอ่ะ
จี เอ็ม
เล่น skin อันนี้แล้วกัน
โอ้ย โอ้ย
ต้องเล่นตัวตัว แอล เอส หน่อย
<clears throat>